รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิป รับ Gift Voucher จากเซ็นทรัลกรุ๊ปมูลค่า สองร้อย บาท
สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากของหมื่นคำ หมื่นคำเป็นคุณลุงในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในภาคอีสาน เขาเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้ว มีเรื่องน่าแปลกได้เกิดขึ้น และเขาก็เชื่อว่า สิ่งที่เขาเจอนั้น มันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างแน่นอน โดยลุงหมื่นคำ แกเองก็เป็นหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้าน และยังมักช่วยเหลือคนที่นั่นอยู่เสมอ สมัยที่หมื่นคำเป็นเด็กนั้น เขาจะเป็นเด็กที่คอยเดินตามลุงของเขา ต้องเล่าก่อนว่า พ่อของหมื่นคำนั้นได้ตายไปนานแล้ว เลยเป็นลุงของเขาที่ต้องรับหมื่นคำมาเลี้ยง หมื่นคำเองก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ดื้อหรือเลี้ยงยากอะไร ลุงของเขานั้นก็เช่นกัน เขาพยายามสอนหลานคนนี้ให้เอาชีวิตรอดให้ได้ในป่า หรือต้องทำงานตั้งแต่ในวัยเด็ก โดยงานของลุงแกนั้น จะคอยหาอาหารป่า หรือว่าล่าสัตว์ป่า เอาพวกเขาสัตว์ สมุนไพรในป่าออกมาขาย และส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช้กินเอง หมื่นคำเองก็ได้ประโยชน์จากการออกไปล่าแบบนี้ด้วยเช่นกัน เขาเองก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างเล็กน้อย ถ้าโดนสัตว์มีพิษอะไรกัด เขาก็จะรู้ตัวเองว่าเขาต้องทำอย่างไร ครั้งหนึ่ง ผู้ใหญ่ในบ้านได้บอกว่า เขาต้องการบางสิ่งบางอย่าง และอยากให้เขานั้นเข้าไปล่าหรือตามหาเจ้าสิ่งนี้หน่อย ลุงศิลป์ ลุงของหมื่นคำก็ไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร จากนั้นผู้ใหญ่คนนั้นก็ทำการเปิดรูปให้ดู โดยรูปนั้นเป็นรูปวาดที่วาดด้วยเลือดลงแผ่นผ้าขาว ในตอนนั้น หมื่นคำเองก็ชะโงกหน้ามาดู และเขาก็ต้องตกใจ หมื่นคำเองก็คิดว่าใครกันที่กล้าใช้เลือดเขียนลงไปแบบนั้น แต่ลุงศิลป์เองยังคงนิ่ง แล้วก็ถามว่า ค่าจ้างที่เขาต้องได้นั้นมันเป็นอะไร ผู้ใหญ่คนนั้นก็เล่าว่า ในรูปที่เห็นนั้นมันคือสมุนไพรหลายร้อยปี มันจะช่วยให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถมีอายุที่ยืนขึ้น ส่วนใครที่ใกล้ตายก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ใครที่ถูกยิงด้วยหน้าไม้ หรือถูกฟันด้วยของมีคม ก็จะไม่เป็นอะไร ลุงศิลป์ ลุงของหมื่นคำก็เถียงว่า เรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่ตำนาน เพราะเขาเองก็เคยตามหามันมาแล้วเหมือนกัน ลุงศิลป์ถามต่อว่า ค่าจ้างนั้นเป็นอะไร อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เขายื่นมานั้นเป็นเพชรเม็ดประมาณปลายนิ้วก้อย ลุงศิลป์คิดอยู่สักพัก ก่อนที่จะเอารูปตัวอย่างนั้นไป ลุงศิลป์วางแผนอยู่นานหลายวัน และบอกว่าหมื่นคำไม่ต้องไปกับเขา เพราะการเข้าป่าในครั้งนี้ คงจะหลายวัน หลายเดือน หรืออาจจะเป็นปีก็ได้ หมื่นคำเองที่ได้ยินแบบนั้นก็เซ็งตามประสาเด็ก แต่ก็เข้าใจว่ามันน่ากลัวแค่ไหน จากนั้นหมื่นคำก็ไม่ได้เห็นหน้า และก็ข่าวของลุงศิลป์อีกเลย ผ่านไปประมาณห้าเดือน ลุงศิลป์ได้ออกมาจากป่า หมื่นคำเองก็โตขึ้นมาหน่อย เริ่มแข็งแรงมากขึ้น ภาพแรกที่หมื่นคำเห็นลุงศิลป์ก็คือ สภาพร่างกายที่ผอมมากๆ แขนซ้ายของเขานั้นเหมือนถูกอะไรกัดจนขาด เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย หมื่นคำเองก็ถามทันทีว่า ห้าเดือนที่ผ่านมานี้ ลุงศิลป์เจออะไรมาบ้าง โดยลุงศิลป์แกก็เล่าว่า แกเดินเข้าไปในป่าลึกประมาณสิบกิโลเมตร อาศัยน้ำค้างน้ำฝนในป่ากิน เขาเจอแต่สิ่งดุร้าย เขาเผลอไปโดนสัตว์มีพิษในป่ากัด เลยทำให้ต้องตัดสินใจตัดแขนของตัวเอง หมื่นคำก็ถามอีกว่า แล้วสมุนไพรที่ออกไปล่านั้น ได้เจอหรือเปล่า และลุงศิลป์เองก็ยื่นบางสิ่งบางอย่างออกมาจากถุงย่าม ลุงศิลป์นั้นให้หมื่นคำเอาไปเก็บและซ่อนอย่างดี รอวันที่ผู้ใหญ่คนนั้นกลับมา และเขาจะเอาสมุนไพรนี้แลกกับเพชรเม็ดนั้น หมื่นคำเองก็ลังเลอยู่นานว่าจะทำยังไงกับสมุนไพรหลายร้อยปีนี้ จากนั้นเขาก็เดินหายไปในบ้าน ลุงศิลป์ได้หายใจโรยลาไม่มีแรง แม้แต่จะตะโกนเรียกใคร สักพัก หมื่นคำก็เดินออกมาพร้อมกับน้ำในกระบอกไม้ไผ่ให้ลุงศิลป์กิน ไม่นานนัก แกก็เป็นลมหมดสติไป เช้าต่อมาลุงศิลป์พยายามมองหาหลานของเขา ว่าตอนนี้หายไปไหนแล้ว เขาพยายามคิดในแง่ร้ายว่า หรือว่าไอ้หลานชายคนนี้ของเขา จะเอาสมุนไพรนั้นไปขายคนเดียว แล้วก็หนีไป จากนั้นไม่นาน หมื่นคำก็เดินเข้ามาในบ้าน และเขาก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้า เพราะสิ่งที่หมื่นคำเห็นก็คือ แขนของลุงศิลป์นั้น มันกลับมาเป็นปกติ บาดแผลตามเนื้อตัวก็หายเป็นปลิดทิ้ง เนื้อตัวที่เคยซูบผอมก็กลับมีน้ำมีนวลอีกครั้ง ลุงสินหันมาดูตัวเองก็เห็นว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้เป็นอะไรแล้ว และเขาก็ต้องตกใจมากๆแล้วบอกว่า อย่าบอกนะว่ามึงอ่ะเอาสมุนไพรนั้นมาต้มให้กูกิน หมื่นคำพยักหน้าแล้วก็บอกว่า เมื่อวานลุงรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตอนที่เป็นลมสลบไปอ่ะ ลุงหยุดหายใจไปแล้วนะ และน้ำในกระบอกนั่นแหละ ผมเอาสมุนไพรนั้นมาต้มให้กิน ลุงสินเองก็รู้สึกเสียดายอย่างมาก จากที่คิดว่าจะเอามาขายแต่สุดท้ายก็กลับมาต้มกินเอง ลุงสินก็ให้หมื่นคำนั้นไปหยิบผ้าขาวที่เป็นรูปตัวอย่างนั้นมา เมื่อกางออกมาก็พบว่า ลายแทงที่ลุงสินได้วาดเอาไว้ตอนที่ออกมานั้น แน่นอนว่าเขาได้ใช้เลือดของตัวเองเขียนเอาไว้ และทั้งสองก็ตัดสินใจจะเข้าไปข้างในอีกครั้ง เพื่อจะเอาสมุนไพรนั้นออกมาให้หมด ก่อนที่จะเข้าไปลุงสินได้เตรียมอาวุธ อาหารไปให้เยอะที่สุด โดยหมื่นคำก็ไปอีกคน คอยแบกสัมภาระอย่างอื่นไป ทั้งสองใช้เวลานานกว่าสองเดือน กว่าจะเดินเข้าไปถึงใจกลางป่า สิงสาราสัตว์ที่เจอ ก็ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆ มันมีสัตว์แปลกๆอีกเยอะ ที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อน กวางที่มีสี่เขา สามตา สูงมากกว่าสองเมตร ลิงป่าที่ตัวใหญ่กว่าปกติ และหางของมันก็ยาวและใหญ่พอกับลำต้นต้นไม้ พละกำลังที่มากมหาศาล ลุงสินแกได้เจอมาก่อนแล้วตอนที่เข้ามาครั้งแรก กลายเป็นว่าเรื่องผีสางในป่านี้กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยไปเลยสำหรับแก เมื่อพวกเขาต้องเข้ามาเอาสมุนไพรนั้น และจะพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้ในนี้ จนในที่สุดพวกเขาก็เจอกับสมุนไพรนั่นจนได้ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ สมุนไพรพวกนั้นมันเรืองแสงได้ในความมืด มันเป็นต้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก อารมณ์คล้ายๆกับหัวไชเท้า โดยผลของมันจะอยู่ที่ใต้พื้นโผล่ออกมาแค่ส่วนยอดเท่านั้น ทั้งสองคนรีบเอาพวกนั้นกลับไปยังหมู่บ้านและคิดว่า สมุนไพรนี้จะทำให้พวกเขารวย และจะเอาไปรักษาคนต่อไป เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาใช้เวลานานกว่าหนึ่งเดือนกว่าที่จะออกมาได้ โดยเป็นการใช้ประสบการณ์ของลุงศิลป์ล้วนๆที่พาออกมา เมื่อถึงบ้านของตัวเอง ก็พบว่าบ้านทั้งหลังนั้นถูกรื้อออกมาหมด ซึ่งรู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นพวกผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ที่ทราบข่าวการกลับมาของเขา และจะมาเอาสมุนไพร ทั้งสองพยายามหลบหนี แต่สุดท้ายก็โดนคนของผู้ใหญ่จับได้ และสมุนไพรนั้นก็ถูกคนของผู้ใหญ่ดึงออกไป ไอ้พวกนั้นต้องการทดสอบว่า สมุนไพรอันนี้เป็นของจริงหรือเปล่า เขาได้ให้หมื่นคำกินเข้าไป แล้วก็ปืนจ่อหัว ลุงศิลป์ที่เห็นภาพแบบนั้นก็พยายามจะบอกว่าอย่าทำอะไรหลานชายของเขา เขายอมทำทุกอย่าง และไม่ต้องการอะไรแล้ว เขายกสมุนไพรนั้นไปให้ฟรีๆเลย ยังไม่ทันพูดจบ ลูกกระสุนนั้น ก็ดังออกมาจากปลายปืน ตรงดิ่งไปยันหัวของหมื่นคำ หมื่นคำได้ล้มลงไปตรงนั้น และลุงสิงห์ก็ตะโกนร้องไห้เสียใจอย่างมาก ที่เห็นหลานชายของเขา โดนยิงต่อหน้าต่อตา พวกนั้นจับเวลาดูอยู่สักพัก และเห็นว่าหมื่นคำเด็กคนนี้ ไม่ฟื้นขึ้นมา และพวกนั้นก็ต่างโยนสมุนไพรนั้นทิ้งไป คิดว่าคงไม่ได้ผลอะไรแล้วและเป็นเพียงแค่ตำนาน และเขาก็ขึ้นรถกลับไปปล่อยให้ลุงสินนอนกอดศพหลานชายของเขา ด้วยความแค้น ลุงสินอยากที่จะแก้แค้นให้กับหมื่นคำ เขาร้องไห้ต่อหน้าร่างอไร้วิญญาณของหลานชาย แต่ทว่าหมื่นคำ กลับฟื้นขึ้นมา เขาหายใจเฮือกใหญ่ แล้วก็หายใจอย่างแรง สายตาที่เริ่มอยู่ไม่นิ่ง หมื่นคำตื่นขึ้นมา ด้วยสีหน้าที่ตกใจ แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยเช่นกัน เขาบอกกับลุงสินว่า เหมือนเขานั้นตายไปแล้วเลย ลุงสินพยายามดูที่หัวของหมื่นคำ และเห็นว่าลูกกระสุนที่ฝังหัวนั้น มันได้หายไปแล้ว และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สองคน ทำให้เราได้รู้ว่า สมุนไพรนี้มันมีจริง และก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก พวกเขาได้สมุนไพรนั้นไปซ่อน และตั้งใจไว้ว่า จะเดินทางหนีออกจากหมู่บ้าน โดยเอาสมุนไพรพวกนี้ หนีออกตามไปด้วย
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ